าววันนี้เราเจอกันอีกแล้วเพื่อนๆเราทำอะไรวันนี้ น้ำพริกครับน้ำพริก น้ำพริกเห็ดลมมาแล้วครับโคเละโคเละ พริกก่อนคั่วพริกคั่วหอมครับ อ่าหลังจากเราละเอียดแล้วเราก็จะใส่ หัวใจเปิ้นครับนางเอกของเราเราก็จะตำพริกให้มันเละก่อนครับ โคเละโคเละก่อนเนาะ อ่าโอเค ต่อไปนางเอกเราก็จะลงครกแล้วน้ำพริกเห็ดลมช่วงนี้หน้าเห็ดครับ หน้าเห็ดเราก็จะชอบกินเห็ดกัน โอ้เห็ดลมมันถึงเหมาะเลยครับเลย เอาไปอบไปคั่วให้สุกก่อนนะครับ ใส่เกลือให้น้อย โอเค แล้วก็รอครับเละกันต่อ โอ้หอมนะครับด้วยหอมออกมาเลยครับ อ่ะต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงนิดนึง ครับผงนัวครับผงนัวใส่นักล้ำนักครับ ใส่น้อยล้ำน้อยครับ ต่อไปก็รสดีนิดนึงนะครับ ใส่นักครับมันจะเค็ม ขาดไม่ได้ครับ คุณแม่บ้านเป็น บอกว่าใส่น้ำปลาร้าด้วยนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าก่อนเด้อครับ เอฟ ซี น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ เอาละค่ะ มาละความอร่อยของเรา อืมหอมสุก ดูโอ้โห มาละเลงถึงขั้นตอนที่จะเอาลง ถ้วยแล้วครับนี่ โอ้ ได้ใจมากเลยครับ น้ำพริกเห็ดลม อืม ปะโถพอ เครื่องเกียร์เครื่องเครื่องเคียงเครื่องกับเขาครับดูอืม ขาดบ่ได้นะครับหัวใจเป็นผักบะไฮตัวหน่อไม้ครับ ก็ผักบะไฮครับดูมามามาเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับมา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 ครับ หน้าเห็ดก็กินเห็ดครับเดี๋ยวก็จะมีเมนูเห็ดมาแหมเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เห็ดต้องโอ้โหหลายอย่าง เจอกันครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกัน